แข็งขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย เราไทยร่วมใจสมัครสมานมีควรแตกฉานสายน้ำน่านเหมือนรวมน้ำ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการที่นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่นประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับมาปะกับพี่น้องแฟนรายการในตอนเจ้าวันนี้แห่งวันหนึ่งนะครับ ผมภาวัฒน์สัตยวงศ์ครับมาดำเนินรายการแตนคุณปุ้ยซึ่งก็เดินทางไปที่หลวงพระบางแต่ว่าหลายท่านก็คงจะติดตามเรื่องของการถ่ายทอดเสียดายแต่ว่าบ่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับไปเอ่อทำหน้าที่เรื่องของการประนีประนอมของน้องๆเยาวชนอำเภอปัวในบ่ได้ติดตามตะกี้ป้าท่านวิทูลคุณวิทูลอยู่สวทนะครับถามเรื่องการแข่งขันแต่ว่าเป็นจะได้ผ่องกับเปิ้นบอกว่าอ่าของประเทศไทยนี่ได้อันดับสิบเจ็ดวันผูกฝังปุ้ยนะครับเก็บรายละเอียดต่างๆมาเล่าให้กับพี่น้องแฟนรายการของเจ้าเฮือฟังแหมแหมวันหนึ่งรายละเอียดคงอยู่ที่ปุ่นนะครับว่ามันเป็นจะได้ผ่องบรรยากาศในวันนั้นวันผูกกันละกันวันนี้ราคาน่าจะสักออกจากปุ่นมาได้สักกึ่งแล้วครับอู้ถึงนะน่าจะประมาณกึ่งตังละนะวันนี้ผมมาบอกบ่ได้มาคนเดียวแล้วครับวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับไปหับปอเย็นมาตั้งแต่เจ้าครับสวัสดีครับปอเย็นครับ
สวัสดีครับ
วัดครับไปหับปอเย็นที่บ้านมาเจ้าเนี่ยมีแม่เลี้ยงจากอันน้ำเกียนกำลังมาขนครัว <coughs> อีปอหันลุบลุบลุบอยู่บ้านท่านนะก็ถามว่าจะไปย่างกันในอย่างกันอีปอเฮ้ยนะพอดีเปิดบอกว่าวันพุธเนี่ยน้ำเกียนเปิ่นจะจัดงานเรื่องสมุนไพรเนี่ยตีตีน้ำเกียนนะครับก็ลองไปติดตามพอวันพุธวันที่สามสิบวันนี้ผมไปฮับอีปอตามคำเรียกร้องอีปอหลังจากที่มาออกรายการวันก่อนได้ข่าวว่าจะได้ครับบ่ได้รับบ่ได้นอนแล้วเป็นจะได้ปอเฮ้ย
มีแต่คนไปหาไปปรึกษาไปขอความช่วยเหลือเนาะเขาก็คือคำแนะนำไปตาม
ครับเป็นความสุขก็ปอในความสุขที่ได้ช่วยคนอื่นเปิ้นนี่
รู้สึกว่าดีใจว่าทุกคนสนใจจะอีแล้วก็หักตัวเองหนักขึ้นบ่ใจหวังเปิ่งแต่ยาอย่างเดียว
ครับผม ครับ
ได้รับความรู้หลายอย่างที่แนะนำเขาไปให้เขาไปปฏิบัติ
ได้ข่าวว่าหลายคนอู้ถึงว่าปอเย็นบ่ได้มาถึงปุ๊บก็บ่ใช่ว่าจะฮื้อยาสมุนไพรอย่างเดียวได้แนะนำวิธีการในการปฏิบัติตัว
ครับคือพวกนี้ยามีมีส่วนช่วยแต่ว่าตัวเองต้องยากายภาพบำบัด
ครับ
ประกอบไปตัวยาจะช่วยเสริมแล้วตัวเองก็ต้องยาถ้าเอายาไปอย่างเดียวผมบ่ขาย
เขาบ่ขาย
บ่ขายครับ
พอไปมันก็
มันบ่มีคุณค่าเต่าเก่ามันนะก็หมดฤทธิ์ยาก็คืนมาแต่
อ่านี่นี่
จะต้องยากายภาพบำบัดตามที่แนะนำมือยะแล้วก็ยะเป็นสม่ำเสมอ
ครับผม
อันนี้ถึงยาถึงจะได้ผลดีขึ้น
โอ้โห
ถ้าบอกปฏิบัติตามนี้ก็บอกมีประโยชน์
ครับ ไปหวังหวังว่าไอ้หยังก็บ่ยาสักอันมาไปเอายาปอเย็นนั่นน่ะมากินอย่างเดียวนี่บ่ได้ผลแน่นอน
บ่ บ่ได้ผลผมบ่ฮื้อ
ครับบ่ <laughs> ปอเย็นอู้ถึงวันก่อนคนจะเป็นหมอดีปอเย็นอู้กับผมวันนั่งรถกลับไปต้องปฏิบัติจะได้กับคนที่เป็นหมอ
ตามปกติที่จะเป็นหมอด้วยมากจะเป็นตุเจ้า
ครับผม
บ่โกรธบ่โลภบ่หลง
อ้าว
บ่โกรธบ่โลภโลภเอาจะเอาเงินนักๆหลงตัวตัวเองนี่มียาดีนั่นของจีมันเป็นหมอดีบ่ได้
ครับ
เกลียดให้มันหือยามันแปลงๆหือยาบ่ดีคือมันอันนี้ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นอคติไปมันก็เกิดประโยชน์นี่เป็นไอ้เนี่ย
หมายถึงว่า
มโนกรรม
คนที่จะผมว่าแต่แต่อะไรถ้ายังปอเย็นว่าเนี่ยบ่จะบ่บ่จำเป็นว่าจะต้องไปเป็นเป็นหมอยาเป็นไผก็ได้แต่ว่าตัดสามตัวนี่คือได้
ครับ
นะครับความโลภความโกรธความหลงที่ปอเย็นว่านี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ปอเย็นอู้ถึงวันก่อนบอกว่าคนจะเป็นหมอดีต้องตัดสามตัวนี้ออกให้ได้
ครับ
โลภก็จะเอาแป้งแป้งเปิดมาหาก็จะเอาอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้ปอเย็นปฏิบัติมาโดยตลอด
ครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านตัวที่ที่ได้ให้ความสนใจแล้วก็ได้เข้าไปหาปอเย็นหลายๆส่วนผมก็อีดูเปิ่นวันก่อนผมกึดตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าบ้าปอเฮ้ยแต่จะได้พักได้ผ่อนก็จ้าอีนะครับเพราะหลังบ้านของปอเย็นเนี่ยเต็มไปด้วยสมุนไพรผมไปหันมากับตาละวันก่อนแล้ววันนี้เนี่ยผมเอาอ่าให้ปอเย็นเอาเอาเปิ่นห้องแผ่นเป็นภาพที่ปอเย็นถ่ายไว้แล้วก็ไปอัดใส่ในกระดาษใสนะครับกำลังหันน่ะหลายต้นที่ปอเย็นอู้ถึงวันนั้นเนี่ยบางเตื้อก็บ่ฮู้นะครับเขาจะหาวิธีใดนะแฟนรายการนะครับว่าในอนาคตตั้งหน้าเนี่ยยาสมุนไพรที่ปอเย็นยะมาแต่ละตัวแล้วก็ตีว่าเนี่ยผมถามว่าใบคูเนี่ยที่เขาอู้กันว่านั่นตีแต่บ้านเป้อเลยนี่ปอ
ครับ
ใบคูเนี่ยคุณภาพเอ้ยประสิทธิภาพมันที่ปอแนะนำเออเออเอาไปยังไง
สรรพคุณของมันแห้งเปลือกใบเมล็ดดอกนิยมใจเฉพาะใบแก้เบาหวานแก้ไตพิการริดสีดวงลำไส้ผิวเปลือกสูบแก้ริดสีดวงจมูกต้นและใบแก้ประดงแก้นิ่วในไตในถุงน้ำดีลดน้ำหนักตัว
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักนี่คือตัวผมเอามาลองกินพอน้ำหนักเหลือสามสิบเก้ากิโล
ครับ ถึงวันนี้กะ
มาเดี๋ยวนี้ยังละน้ำหนักมันน้อย
อ๋อมันลดไปติ๊กๆเหรอครับ
ครับ
นะฮะเอ้าท่านใดตีคิดว่าร่างกายมันบ่ค่อยสะดวกสบายนะครับใบครูใบครูนี่บ้านเฮามีเปิ้ลเลยเป็นใบสีเขียวๆเป็นพุ่มนะครับ
กับ
โดยเฉพาะ
กับลาบ
กับลาบตัวเองอ่านี่คือแหมตัวหนึ่งตีตีปอเย็นเปิ่นเอามาแล้วเปิ่นบอกว่ามันหาง่ายแล้วก็ได้ได้ประโยชน์ต่อพี่น้องที่ฟังรายการเฮานักๆนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถามวันนี้ผมเอาป้าปอเย็นมาเนี่ยให้ท่านได้อันอย่างที่อยากจะได้ข้อมูลเนาะปอเนาะ
ครับ
ใครได้ข้อมูลใครฮู้กับยาสมุนไพรตัวใดที่มันใจกับหยังพ่องเนี่ยปอเย็นบอกแล้วนะครับว่าอ่าสมุนไพรทุกตัวบ่สามารถจะแก้โรคถาวรได้
ครับ
อยู่ที่ตัวของท่านว่าท่านจะปฏิบัติจะได้นะครับเอายาปอเย็นต้องเอาเรื่องของการกายภาพบำบัดปิดไปตัวทุกครั้ง
ทุกคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
ทุกคนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องการกินการไอ้อย่างทั้งหลายนี่ก็ปอเย็น
ครับ
ครับผมอ่ะนี่เป็นสายแรกวันนี้ละปอ ครับผมสวัสดีครับ ครับ
พ่อเจ้า
อ่า ได้ยินนะครับครับ
เบาวิทยุกำ
ครับเบาวิทยุหน่อยเนาะฮัลโหล
เจ้า
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ
ข้างหนึ่งเจ้า มันเป็นเตาหานี้ไปแล้วนี่
ได้
<laughs> พอเจ้าปิดวิทยุแล้ว
ได้ยินชัดแล้วครับ ผมได้ยินแล้วครับ
แก้วหูหมดเลย
อ่ะ เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวโทรใหม่นะน้องเนาะเดี๋ยวขอมกำนะครับ โทรใหม่แหมรอบนะครับ ตะกี้สายตะกี้มันหลุดมันนะครับ ผมคือช่างเทคนิคผมนั่งคุ้มอยู่เนี่ยครับ ครับ
สวัสดีเจ้าคุณบาวัดอาจารย์แม่มนะ
อ่าครับผม ครับอ๋อครับผมสวัสดีครับ
ฝากโทรมาให้กำลังใจก็เย็นน้อยเนาะ
ครับไม่ได้นอนนะไม่เลี้ยงเฮ้ย
<laughs> เป็นจะได้เจ้า
ก็เป็นจะได้ก็อันหลังจากออกอากาศไปปอเย็นว่าปะคนขนาดนักมาหาที่บ้านเองนะครับ
เออขอบพระคุณดีนะมีมีหลายคนไปถามว่าตีลดความอ้วนไปเย็นว่าลดไปสามสิบเก้าเนี่ยจะได้ปลาล่ำมันถึงลงไปสามสิบเก้า
กินใบโคเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพราะว่าโรคปลากินน้ำห้วยน้ำหนองขับคู่เขาคุยกลัวเป็นนิ่วก็เลยต้มกินต้มกินต้มกินได้เดือนสองเดือนปั๊บกาน้ำที่ต้มมาปีนแดงปึงลึงมันขาวไปหมดเหมือนเขาคัดนี่
อืมใช่ใช่วิธีต้มกับเจ้า
ต้มอย่างเดียว
อืมน้ำใบกูอย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับผมถ้าเป็นนิ่วต้องใส่สารส้มสารส้มเข้าไปจะย่างให้นิ่วสลายเร็วขึ้น
สลายเร็วอ๋อเจ้าใน
ครับ
ครับ
ปริมาณแต่ใดเจ้าเวลาต้มนี่
ต้มใจอย่างแห้งกับใจอันสักมัดหนึ่งถ้ายังดิบอยู่กับสักกับมือหนึ่ง
มือหนึ่งนะเจ้าใจน้ำนักก็เจ้า
น้ำก็สามสามส่วนให้เหลือสองส่วน
น้ำ
ครับผม เอาใบมันหรือเอาต้นมันหมดเลยป่ะ
ตึงหมดเลยตัด
อ๋อตึงต้นตึงใบตึงตึงต้นตึงใบนะอาจารย์ครับ
อ๋อเจ้าตึงต้นตึงใบเนาะลกมันมาเลยเนาะ
ครับ เล่นตึงหักเลยก็ได้เนาะป่ะเนาะ
เออเสียดายไหมแต่ว่าทางที่ดีนี่ถ้าจะต้มสดๆก็ต้องเอาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพราะมันดูดอาหารขึ้นมาไว้
อุย นะ
<laughs> เจ้า
ที่ใบ
ครับ
ต้องลูกเจ้าเจ้าไปเก็บนะเจ้า
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าอาหารที่มันดูดมามันจะไปเลี้ยงลำต้นมันจะมารอแสงแดดแสงแดดเนี่ยให้อาหารนั้นสุกถึงจะเลี้ยงไว้ลำต้นตอนนี้อาหารมันอยู่ตัดใบจะหยอดอยู่
อ๋อ
อ๋อเจ้า
อาหารอยู่หันเก็บก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
ครับ
สังเคราะห์แสงเนาะ
งั้นก็ครับ
ครับ
อาจารย์แม่มครับ
<laughs> ครับ
เราลืมกึดไปแต่ว่าผมจะ <laughs> แล้วก็
ขอบคุณหลายๆนะเจ้า
ขอบ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวคนอื่นจะได้โทรเข้ามาพ้อง
ครับผมอาจารย์บ่ได้ลืมนะครับลดน้ำหนักนะอาจารย์ครับจัดเหมาะ
หลาย เจ้า เจ้า
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับผม อันนี้อาจารย์เมม อาจารย์เมมติดจัดรายการตอนเจ้านั่นนะครับแต่เปิ้นถ้าอยากให้ลดน้ำหนัก <laughs> ครับผมสวัสดีครับท่านครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ มีอย่างจะสอบถามปอเย็นครับ
เจ้าจะสอบถามเรื่องอันขมิ้นชันเนี่ยเจ้าขมิ้นชันเป็นภาษากลางเป็นห้องขมิ้นชันแล้วบ้านเฮานี่ตั้งเหนือของเฮาห้องอันขมิ้นขึ้นน่ะมันก็เจ้า
แม่นก็ปอ
แม่นละ
แม่นละนะครับเปิ้นว่าแม่นละนะครับ
มันจะมีอยู่สองอย่างนะเจ้าขมิ้นขึ้น
ขมิ้นใจได้ถึงสองอย่างถึงขมิ้นขึ้นถึงขมิ้นแข็งขมิ้นเหลืองนั่นได้หมดครับ
เจ้าเจ้า
แต่ว่าไอ้พวกนั้นขมิ้นนี่มันกลิ่นมันจะล่างลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่นี่ใจมันก็เตดแต่ขมิ้นขึ้นนี่จะล่างลำไส้คือตามที่เขากินทุกอย่างไปเขาบ่เคยล้างถ้วยแล้วเอาถ้วยไปตักแหมตักแหมลำไส้เขาเหมือนกันบ่ได้ล้างเลยเมื่อกินยาพระแทนที่มันจะดูดซึมมันก็บ่ซึมเพราะว่าไอ้ไขมันก็อย่างไปเคลือบลำไส้เขาไว้เหี่ยมันจะบ่ซึมเอาไปเลี้ยงไปช่วยส่วนต่างๆจะต้องใจพวกนี้ล้างบางคนก็ใจมาก็เตดดิบมาซอยซอยมาเขาจะแกงมาฟากนี่ต้มกินน้ำมัน
อื
ชงช้าก็ได้นั่นล้างลำไส้ใหญ่
ม
อ๋อ
ถ้าใจใจโยเกิร์ตก็ได้นั่นล้างเหมือนกันถ้าบ่ล้างปั๊บอาหารก็ดีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมันจะบ่ซึมไปเลย
อืม เหมือนที่ภาษาตั้งตั้งปัจจุบันเปิ่นฮ้องว่าดีท็อกดีท็อกนั่นน่ะน้องเนาะ
ดีทอกนั่นสำหรับ
ครับ
สวนก้น
อ๋อ
สวนบีบเอาน้ำเข้า
ส่วนก้นเอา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 อืมครับ เอาของข้าของข้างจากลำไส้ออกมา
อ่า ครับ
ครับผม อ่าน้องครับ เรื่องขมิ้นชันนี่น้องเอาไปแก้ปัญหาตัวใดครับที่โทรมาถามปอเย็นนี่นะครับ
อันพอดีเป็นนั้นเปิ้นมาล่างลำไส้ลำไส้กะอันมาอ่านป้าในหนังสือว่าขมิ้นชันขมิ้นชันอีนะเจ้า
ครับผม อ๋อ ก็เลยถามว่าขมิ้นชันกับขมิ้นขึ้นอันเดียวกันก็อีแม่นก็
เจ้าเจ้า
อ๋อ อันเดียวกันเนาะปอ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะครับน้อง
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผม ขอบคุณครับ เนี่ย ประสิทธิภาพมันเปิ่นอาจจะเขียนสรรพคุณมันน่ะเนาะปอเนาะเปิ่นเขียนไว้อย่างเงี้ยในในเอกสารทั้งหลายเนี่ย แต่ผมหันตัวหนึ่งที่พอเย็นเอามาเนี่ยคือเรื่องของตัวเออหมอยาหมอน้อยนะครับวันก่อนถามที่มีคนถามมันเป็นจะได้เป็นจะได้เนี่ยมานำมายาหมอน้อยเนี่ยผมเอามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักกำครับสายนี้กำกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูไข่ค่ะอันเรื่องของส้มแขกเนี่ยเจ้า
ผลอย่างก็หนูน้อง
ส้มแขกนะจ๊ะ
ส้มแขก
แม่นละกันเนาะ
มันเป็นจะได้ใครถามปอเย็นว่าได้
แล้วก็มันมีประโยชน์ต่ออะหยังเราบ่ใจค่ะ
โดยมากส้มแขกนี่พวกท้องผูก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับอ่ะฟังฮะ
พวกทายยากใจทางส้มแขก
อ๋อครับหมายถึงส้มแขกนี่น้องน้ำฝนที่ทำปอเย็นก็คือเอาไว้คนที่ทายยาก
ครับ
สองวันสามวันสี่วันทายเตื่ออย่างจานก็บอกกะ
ครับ
ฮือฮือใจส้มแขกตัวอื่นมีก็ครับนอกจากส้มแขกตัวอื่นใจได้ก็
ตัวอื่นก็มีไอ้ดอกชมเพชรเทศเนี่ยก็ดี
อ่านะครับเอาเป็นมันเหมือนกับยาระบายอันปอ
ครับ
ครับผมนะครับบางคนก็หลายคนนะครับที่ทายยากอย่างนี้นะครับครับสวัสดีครับ
อใครรู้อธิบายเรียกว่าใบคูด้วยเนี่ยทางเวียงสาบอกใครรู้จักมันเป็นใบอะไรอย่าง
อ๋อใบคูเนี่ยปอนี่เนี่ยเนี่ยเอ้ยปีไอเหยถ้าท่านหันอันผมใคร <laughs> นู่นมันมันมันปลูกอยู่ตามน้าบ้านเฮาเนี่ยมันปลูก
มีข่อยเขากับลาบ
มันมีค่อยท่านนะ
ขอให้ตัวเย็นอธิบายเรื่องใบคูอยู่เนาะจะได้ได้ยินหมดทั่วถึงเนาะ
ครับผมอ่ะปอลองพอลองมัน
ใบคูลักษณะเป็นพุ่ม สูงเมตรถึงสองเมตรกึ่ง เปลือกต้นเรียบสีน้ำตาล ใบสีเขียว ออกจะเลี้ยงสลับเป็นรูปใบหลี ปลายใบเหลวแหลม โคนใบสอบ โคนใบเป็นจักเป็นฟันเหลห่างๆ ก้านใบจ้อนนอกออกเป็นจ้อ แตกแขนงเอาปลายยอด จ้อดอกเป็นกระจุกเป็นฝอย ดอกสีม่วงอ่อนแล้วก็
ดอกสีม่วงอ่อน
แล้วแตกออกมามันบางบางแห่งก็ห้องหญ้าดอกปุ ทางภาคอีสานห้อง
อ๋อ
หญ้านิ้วลุด อันนี้ลักษณะที่จะต้องการต้นมันมาพอหรือมาเอาที่บ้านผมก็ได้ เพาะไว้หันปั่นกันไปไปใจ
ครับผม
บ่ต้องเสี่ยงตัง
บางบางบ้านเปิ่นห้องว่าหญ้าดอกปุ
หญ้าดอกปุ
ครับ
ทางภาคอีสานห้องหญ้านิ้วลุด
ครับ
มันเป็นพุ่ม ผมเมื่อเขาไปปลูกบ้านหัวเวียงก็มีบ้านสวนมันก็มีเวลามันนักแล้วเขาเขาก็ตัดมาส่งให้ผม
ไอ้ไอ้นี่ใจ